สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Ball JanTaKong นะครับผมมาแบบไม่ใส่เสื้ออย่างนี้นะครับท่านผู้ชมก็อาจจะรู้แล้วนะครับผมว่าเรามาทำอะไรนี่นะครับผมสุดท้ายเขาก็มาแล้วนะครับผมสำหรับเสื้อ FEDFE นะครับผมเสื้อ เรียกว่าของที่ระลึกนะครับผมจากงานศพ FEDFE นะครับผมก็เป็นการ ส่งศพ FEDFE ให้ไปสู่สุคตินะครับกรุณาอ่านก่อนเปิดนะครับผมก็เขาจะบอกว่าหลังจากที่พี่ๆได้รับสินค้าแล้วก่อนเปิดกล่องอย่าลืมถ่ายวิดีโอและเก็บใบเสร็จไว้เป็นหลักฐานด้วยนะกรณีสินค้าชำรุดเสียหายสามารถเรียกเปลี่ยนคืนได้ภายใน7วันหลังจากได้รับสินค้าแล้วหากไม่มีวิดีโอและใบเสร็จเป็นหลักฐานทางทูรี่ขอสงวนลิขสิทธิ์ไม่รับผิดชอบทุกกรณีโปรดรักษาผลประโยชน์ของตัวเองด้วยนะด้วยความเคารพ Truly Bangkok เฮ้ยจะแค่ดูครับ Bangkok ที่ไม่ใช่แบบ โอเคอ่ะเปิดมาก็จะมีนี่ครับผมมีใบเสร็จรับเงินนะฮะอยู่หนึ่งอันเย็ดแค่อันนี้เป็น ลายเซ็นนะครับที่แบบเหมือนว่าเอามาวางไว้นะครับผมแต่ไม่ได้เซ็นจากมือพี่ๆ FEDFE นะครับ แต่ก็คือลายเซ็นที่เขาได้เซ็นแล้วจริงๆนะครับผมโอเคก็เป็นสติกเกอร์นะครับผมมิตรภาพเกินมาตรฐาน ในกล้องอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับผม มิตรภาพเกินมาตรฐานชาตะ 2012-2021 มรณะ Made in Bangkok กูชอบเขาว่า Bangkok ตัวนี้แหละนะโอ้เปิดมาก็จะเป็นลายเซ็นนะครับผมลายเซ็นพี่ๆ FEDFE ทุกคนนะครับผมทั้ง9นะฮะ A good friend know all your story A best friend help you write them อย่าแค่ดูดิ ในกล้องอาจจะเห็นไหมเห็นหมด นี่เอาเป็นว่าเราได้แล้วนะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมก็จบกันไปแล้วนะครับผมก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมมาใส่เสื้อให้ดูนะครับไม่มีอะไรมาก มาโชว์ของนะครับอยากอวดซะหน่อย <laughs> ไหนๆเสื้อไหนๆของก็มาถึงแล้วเราก็อยากอวดซะหน่อยโอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Ball JanTaKong แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ